ก็หลุดกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ Avengers Doomsday นะก็พูดว่าเนื้อเรื่องเนี่ยหลุดมาบ่อยยิ่งกว่าหนังโป๊อีกนะโดยเนื้อเรื่องนะครับที่หลุดออกมาจะมีการเปิดเผยว่า Incursion กำลังจะดูดทั้งสองจักรวาลนะคือจักรวาลของ หกหนึ่งหก และจักรวาล หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า เข้าหากันโดยฝั่ง หกหนึ่งหก สืบข้อมูลไปไปมามาพบว่าสาเหตุมาจากโมนิก้าที่ไปติดอยู่ในโลกของ X-Men จุดเริ่มต้นสงครามระหว่าง Avengers และมนุษย์กลายพันธุ์จะเริ่มต้นขึ้นโดยมีสาเหตุมาจากกลุ่มกัปตันมาเวล วอง บรูซแบนเนอร์ และชูริค้นพบวิธีการเข้าสู่จักรวาลอื่น แต่มีเป้าหมายในการช่วยเหลือแค่ตัวของโมนิก้าเท่านั้นทีมฮีโร่ของจักรวาล หกหนึ่งหก ทีมฮีโร่ของจักรวาล หกหนึ่งหก ได้แบ่งทีมย่อยออกเป็นขนาดเล็กถูกส่งไปยังจักรวาล X-Men ที่โมนิก้าติดอยู่ฮีโร่ที่เกี่ยวข้องในภารกิจนี้ก็ได้แก่กัปตันมาเวล ทอร์ บรูซแบนเนอร์ แซมวิลสัน ชางชี สกอตเลง ชูริ เนมอร์ และวิชั่น ในขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นดูมส์ได้มาจากจักรวาลของ X-Men เป้าหมายยังไม่แน่ชัด ดร ดูมปะทะแมกนีโตแต่การต่อสู้ไม่รู้ผลในช่วงแรกอเวนเจอร์มาถึงโลก X-Men และเจอกับดร ดูม ดร ดูมออกอุบายกุเรื่องให้อเวนเจอร์ไปตีกับกลุ่ม X-Men โดยจะมีกองหนุนที่จะส่งไปช่วย ซึ่งก็คือหุ่นของ Sentinel ช่วงที่อเวนเจอร์เจอกับโมนิก้าเหล่าอเวนเจอร์พยายามที่จะพาเธอกลับแต่โมนิก้าเธอรู้สึกสับสนในใจเพราะเวลาที่เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ในจักรวาลของ X-Men นี้นั้นทำให้เธอผูกพันทางอารมณ์กับตัวละครไบนารี่มีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับแม่ของเธอเลยทำให้เธอเกิดอาการลังเลและอยากกลับไปบวกกับไม่อยากกลับไปก็คือพูดง่ายๆว่าเกิดอาการสับสนกับตัวเองอยู่ในจุดที่ต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายในระหว่างสองโลกผลของการตัดสินใจไม่ได้ของเธอทำให้เกิดปัญหาขึ้นระหว่างทั้งสองฝั่งและทำให้ทั้งสองฝั่งระหว่าง Avengers และ X-Men เข้าสู้กันการต่อสู้ของ Avengers และ X-Men ไม่รู้ผลแต่สามารถชิงตัวโมนิก้ากลับมาได้ Avengers จึงพากันกลับ หกหนึ่งหก ในทันทีเพราะภารกิจสำเร็จแล้วและแน่นอนการแทรกแซงเข้ามาในจักรวาลนี้และคิดว่าเป็นฝั่งเดียวกับพวกดร ดูมไปปลุกความโกรธของแมกนีโตซึ่งตัดสินใจที่จะล้างแค้นจักรวาล หกหนึ่งหก และหลังจากการโดดไปหากันไปกันมาในครั้งนี้โดยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาและความสับสนที่เกิดขึ้นจึงนำไปสู่เหตุการณ์ Incursion การชนกันของจักรวาลและการปะทะกันระหว่างสองจักรวาลก็จะกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และคราวนี้กลุ่ม Brotherhood ของแมกนีโตเดินทางมายังจักรวาล หกหนึ่งหก และศึกปะทะกันอีกรอบจะเกิดขึ้นที่นิวยอร์กซิตี้โดยจะมีฮีโร่รองหลายคนปรากฏตัวขึ้นในเนื้อเรื่องเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามครั้งนี้แซมวิลสันและนิกฟิวรี่ได้ร่วมกันก่อตั้งโครงการที่เริ่มที่เรียกว่า Avengers World ซึ่งเป็นโครงการที่เรียกรวมเหล่าฮีโร่ทุกคนที่ยังปฏิบัติหน้าที่ในตอนนี้มาร่วมต่อสู้ในศึกครั้งนี้การเผชิญหน้ากันระหว่าง Avengers และ X-Men จะไม่ใช่เหตุการณ์หลักความขัดแย้งระหว่างสองทีมจะเกิดขึ้นในช่วงต้นขององค์ที่สองและจะมีบทบาทเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าโดยหลักๆแล้วหลังจากการปะทะกันก็เป็นช่วงที่ทั้งสองทีมได้รู้จักกันและทำความเข้าใจซึ่งกันและกันและในภายหลังพวกเขาจะได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะเข้าต่อสู้กับดร ดูม spiderman จะเข้ามาปรากฏตัวในส่วนนี้ของภาพยนตร์แต่จะมีบทบาทเพียงเล็กน้อยและไม่สำคัญต่อการพัฒนาของตัวละครยิ่งนักตลอดการรายงานเขาจะปรากฏในสภาพของสวมหน้ากากตลอดเวลาเนื่องจากตารางงานของนักแสดงแน่นและอาจจะใช้แค่เสียงของทอมฮอลแลนด์มาเป็นการพากย์ spiderman เท่านั้นทีมแฟนตาสติกโฟ จะไม่มีบทบาทสำคัญมากนักในองก์แรกของเนื้อเรื่อง หลักๆจะเชื่อมโยงการพัฒนาของวิกเตอร์วอนดูมและ ที วี เอ เป็นหลัก Thunderbolt จะเชื่อมโยงกับดรดูมเพราะตัวละครบ๊อบจะโดนเซนติเนลของดูมลักพาตัวไป ในช่วงองก์ที่ สาม เหตุการณ์ incursion ของทั้งสองโลกทำให้เจ้าหน้าที่ ที วี เอ เข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหา แต่พนักงานของ ที วี เอ บางคนเจอกับดรดูมแล้วโดนดูมจัดการไปขโมยเครื่องมือและเข้าสู่ ที วี เอ หลังจากนั้นดูมได้เข้าสู่ The Void ในช่วงท้ายของเรื่องพร้อมกับรวบรวมกองทัพตัวเปลทั้งตัวดีและตัวร้าย และแน่นอนครับว่ามันจะเป็นกองทัพตัวเปลขนาดใหญ่พอได้กำลังพลครบตามที่ตัวเองคิดว่าเอาอยู่แล้ว เขาก็ได้หาทางเปิดประตูไปยัง Citadel at the end of the time ที่โลกิเคยทำเอาไว้เหล่าฮีโร่ทั้งฝั่ง X-Men และ Avenger เข้ามาที่ ที วี และพยายามจะหยุดดรดูมไม่ให้ไปถึงตัวของโลกิ โดยดูมในช่วงท้ายจะมีทั้งดูมบอทร้ายคนอื่นๆ หรือแม้แต่เวอร์ชั่นตัวร้ายของฮีโร่มาช่วยในการต่อสู้ แต่ดูมเข้าถึงตัวโลกิได้สำเร็จก็เป็นการปล่อยให้เราลุ้นต่อไปนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป โดยข่าวลือนี้นะครับมาจากเอ็มแม็กซ์เกิลนะครับสกูเปอร์รายงานความน่าเชื่อถือก็ยังไม่เป็นที่ยืนยันหรือว่า confirm แน่นอนนะครับว่าอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องจริง ๆ ที่หลุดมาหรือเปล่า หรือเป็นแค่การมโนของแฟนๆเท่านั้นก็ต้องรอติดตามในตัวของภาพยนตร์จริงๆนะครับโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าถูกใจก็กดติดตามนะหรือว่าถ้าอยากจะแบ่งปันข้อมูลนี้ไปให้เพื่อนๆก็สามารถแชร์ได้นะครับจะเป็นอะไรที่ยินดีอย่างยิ่ง และเจอกันใหม่คลิปหน้า bye.